ไปยาบ้านเราเพิ่งทำรัง เคยแล้วนุ่นบินได้แล้ว นี่ จะพึ่งเลยคอย ไม่ใช่พึ่ง ไอ้ร้อย นอเอียง เห็นว่าพึ่งทำรัง เดี๋ยวมันเพิ่งทำคุยบอกเพื่อว่าทำนานแล้ว บอกกูจัดตายโอ้เราไป เราไปตายอย่าละบ้า โอ้ ไม่ไม่หน่วยเลยกู นี่นี่แบกา มันตำใกล้เปื่อนมากกินเองมั้งมัน ว่าไม่ตายแล้ว เออ ไม่ดีแม่กา
สวัสดีนะคะคือทีนี้นะคะที่ร้านนี้นะคะบริการนะคะกับข้าวทุกอย่างเลยนะคะคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะคือทุกอย่างเลยนะคะคือน้องนี่จะบริการให้นะคะ
ไอ้เรื่องลาว แม่เชี่ยเส้นมาลาวมาพบกู แฮมแปลกแปลกเป็น น้องเจ้า
ค่ะ
นี่ใครข้าว
ค่ะค่ะค่ะทุกอย่างเลยนะคะคือไม่บอกพี่ต้องการกินข้าวเลยนะคะทีนี้เราบริการเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืมตกนี่แม่มตก อ้อมปั่นเพื่อเชี่ยเส้นไป แม่มตก เออใครได้ก็มีเบอร์นี้เลยเวลาพัดข้ามกูลืมลืมควิดตาน่ะมันออกใจว่าได้ตาย ไปเลย
คือไม่ใช่ว่าพี่ที่จะกินข้าวได้ค่ะคือทีนี้นะคะเรามีกับข้าวบริการทุกบริเวณทุกที่เลยนะคะคือเอ๊ะเอ๊ะ
อืมอืมปลื้อแล้วรู้กูเลย พ้นแล้ว มาแรงแรงกูดัง เออ แค่เออติดกูแล้วอ่ะมั่วกลัด โอ้ น้องเจ้า
ค่ะ มาจากไหนคะ ไม่ใช่ว่าพี่มาจากไหนคะ คือทีนี้นะคะบริการให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหนไม่มีเป็นทุกเวลาเลยนะคะ
น้องเจ้า
ค่ะ
ชื่อไร
ชื่อยำค่ะ
น้องยำ
ค่ะ
น้องยำนามคุณไร
ว่าแคทค่ะ
อ๋อน้องยำวัวแกด ร้อยน้องยำวัวแกด เอ้
พี่ชื่ออะไรคะ
ไอ้ได้น้อง
ไม่ใช่ว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ก็พี่ชื่อเด่นยุงน้อง
ยุงไหนคะ
ยุงวัวเร็ดก็ เจอยังไงได้พบกัน เออ เอ้ ได้พวกแล้วไหมน้อง
ได้เลยค่ะ
มีพวกแล้ว
ค่ะ
พวกชื่อไร
ชื่อพี่ยึกค่ะ
ยึกน้อย
ยึกกลางแดด
อ่า ร้อยเจอไม่พ้นหลงเลยก็ อย่ามัวเก็ดยึกกลางเด็ดไอ้ คือร้อยมาเจอพบกันแบบนี้เว้ย ไอ้ น้องมีกับข้าวแบบไหนบริการใครมั่ง
โอ้มีแล้วยังค่ะคือไม่สบายปีที่จะกินแบบนั้นนะคะคือเราบริการทีเลยนะคะคือทีนี้นะคะอาหารของเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างทุกกันใหม่หมดเลยนะคะคือจะพันออยเดี๋ยวก็จะคือเอ๊ะเอ๊ะ
อืมได้ตายได้กูได้ตรอย โอ้ มีอาหารประเภทไหนมั่งน้อง
มีอะไรอย่างค่ะประเภททอดประเภทต้มประเภทแกงประเภทเผ็ดมีหมดเลยนะคะกินแบบไหนคะ
ประเภททอดมีอะไรมั่งอะน้อง
แฮ่
เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้ยะ ปิดร้านแล้วจริงกู ไอ้ยะ
กินไหมคะ
มันไม่เอา เอาแบบอื่นนะน้องเอาแบบตอนนี้ จะเป็นอาหารป่ามีไหม
โอ้มีคือที่นี่บริการเลยนะคะคือเราไปหาของป่ามาโดยเฉพาะเลยนะคะมาจากข้อซอกเราเลยค่ะคือดีนะคะไม่หยิบเลยนะคะ
ก็กูเกลียดเจียงมันเลย มีครบ
มีครบค่ะคือว่าเดี๋ยวไปกินอาหารป่าเลยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
อาหารป่ามีอะไรมั่งอะน้อง
โอ้มีหลายอย่างค่ะพี่จะ